อะไรก่อนทำไมเราต้องคุมตัวพูดไปซิทำไมอะ
เพื่อน เพราะว่าวันนี้เนี่ยกูมีอะไรมาให้มึงรู้ไหมชุดคอลเลกชันใหม่จาก Uniqlo
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอยากรู้ไหมว่าชุดเป็นยังไงบ้าง
อยากรู้แล้วเปิดได้ยังอ่ะ
ยังไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไร
อยากจะให้ทุกคนรู้ไว้เพราะว่าอยากย้ำก่อนว่า ทั้งคอลเลกชันทั้งหมดจะเริ่มวางขายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เอ
Yes
อ
นั่นแหละค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยซื้อที่ไหนได้
Uniqlo ค่ะ หรือ online store หรือ Uniqlo application คือถ้าดูจบแล้ว แล้วรู้สึกเฮ้ยอยากไปซื้อสามารถไป สาม จุดนี้ได้เลยคุณ
แล้วตอนนี้เปิดได้ยังเนี่ย
พร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสองสามเย้
เย้
น่ารักมากทุกคนค่ะ
น่ารัก
สิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ คือการ collab กันนะคะ ระหว่าง Uniqlo กับ Marimekko นั่นเอง เป็น Limited Edition Capsule Collection ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า
อืม
Marimekko คือเป็นแบบแบรนด์ชื่อดังเขาสัญชาติฟินแลนด์
ใช่ อืม
แล้วเขาสิ่งที่เขาขึ้นชื่อเลยคือศิลปะลายพิมพ์
เออ
สีสันสดใส
อ่ะฮะ
เออ
Yes
และเขาไป X กับ LifeWear แบบ Uniqlo นี่
ก็คือสดใสแล้วก็ใส่ง่ายใส่สบาย
ก็คือฟังไปเลย ถูกใส่ได้ทุกวันถูกต้อง
ต้องนี่คือความเป็นมาของคอลเลกชันนี้
นี้ค่ะพิเศษที่สุดก็คือเป็นคอลเลคชัน Spring and Summer คือ
ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลย
ใช่คือเหมือน represent ความ joyful summer คือความสนุกสนานของช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแรงบันดาลใจของคอลเลกชันนี้นะคะ มาจากประเพณีการเฉลิมฉลองกลางฤดูร้อนของชาวนอร์ดิก ซึ่งลายทั้งหมดในรอบนี้เนี่ย มาจากการดีไซน์ของ สี่ นักออกแบบ มีทั้งหมด เจ็ด ลายด้วยกัน
เออ
เออ ซึ่งแบบชื่อดังมากๆของชาวมาริเมโกะนะคะ
นักออกแบบที่น่าสนใจนะคนแรกก็คือฟูจิโวอิชิโมโตะ
อืม
คือเขาออกแบบลายมาริเมโกะ
ทั้งหมดสี่ร้อยลาย
ทั้งหมด ถูกต้องแอนนิการิมาลา
อ่าเป็นคนที่ออกแบบลวดลายได้ทันสมัยได้ลงนิตยสารแฟืชั่นชั้นนำเสมอเลย
เฮ้ย อ ม
เก่งมากใช่
เออ กูอยากรู้ว่าวันนี้เนี่ยเสื้อผ้าที่จะเอามานำเสนอมีทั้งหมดกี่ลุคคะ
สามลุคค่ะ
หนึ่งลุคสองลุค
สามลุค
เออมีทั้งหมดเก้าชุดเลยเพราะว่าเราสามคนคูณไปนะคะ
อะไรกันคะเนี่ย อะไรกันคะเนี่ย
ตื่นเต้นแล้วอยากไปดูแบบเต็มเต็มลุคแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกับสามลุคกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
ชุดที่ก้อยใส่วันนี้นะคะทุกคนเป็นชุดกระโปรงทรง A ไอเทมเด็ดของคอลเลกชันนี้เลย ดีไซน์รูปทรงแล้วก็ตรงคอเนี่ยจะเหมือนกับคอลเลกชันแรกที่ Uniqlo ทำกับ Marimekko เลยค่ะ เขาเรียกลายนี้ว่าลายงานเลี้ยง ซึ่งออกแบบโดยฟูจิโวเขาได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ที่สดใสแล้วก็ธรรมชาติที่เขาเป็นคนค้นพบเอง
อ๋อ
แล้วก็ใส่คู่กับหมวกน่ารักมาก
น่ารักมากแต่ว่าของกูก็น่ารักเหมือนกันมึง
ค่ะยังไงคะ
ลุคเนี่ยคือเข้ากับกูสุดๆ เป็นชุดจัมป์สูทลายรั้ว
เออ
ซึ่งเราผ้าเขาก็คือเป็นผ้าลินินผสมทำให้มันมันเหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทยมากๆยิ่งถือคู่กับกระเป๋าผ้าลินินผสมก็คือใส่ของได้เยอะมากมึงกระเป๋าใบใหญ่
เยอะจริงเออ
ตอบโจทย์ลดโลกร้อนมากๆมึงคือสวยและยังได้ประโยชน์อีกสุดปัง
ดีมากค่ะ
จริง
คุณดรีม
ส่วนของฉันนะคะเสื้อยืดพิมพ์เป็นลายงานเลี้ยงเหมือนกันค่ะ
อ่า
ลายเดียวกันกับกระเป๋าของตี้แล้วก็ชุดของก้อยเลยงวดนี้นะคะเป็นเสื้อยืดทรงใหม่นะใส่ได้ง่ายทุกเพศทุกวัยเลยจ้า
เอาเออจริงด้วย มีแค่นี้เองเหรอดี
ไม่ก็
โนอยู่แล้วบอกแล้ววันนี้มาสามลุค
เออ
งานเราไปลุคที่สองเลยจ้า
ไปจ้า
ลุคสองค่ะอีกหนึ่งนอน
ตัดตัดตัด กูขำนำละเอียรู้ก่อน
ไม่เมื่อกี้ลุคหนึ่งไปแล้ว นี่คือลุคที่สองของเร
ลุคที่สองเอ
ใช่แล้
า
อ
ว
น่ารักมาก
มึง ลุคนี้ของกูมีรองเท้านะจ๊ะ
เป็นเลิศอ่ะ ตรงนี้มีเป็นลายมาริมิโกะด้วยเหรอ
เออ
เออเห็นป้าเขา detail นะมึงแล้วซึ่งชุดนี้นะคะเขาเป็นผ้าเดนิมเป็นลายตารางกับลายทาง
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเป็นลายที่โดดเด่นมากของมารีเมโกะ
อ๋อ
มีชื่อลายด้วยชื่อประตูกระท่อม
ชื่อว่า เฮ้ย
เอ้ย
มึง
เออ
คลาสสิก
กูนึกถึงพวกแบบหนูน้อยหมดแดงอะ
จริง
เออ
ตอก
แล้วเป็นผ้าเดนิมอันเนี้ยมันเป็นกรรมวิธีการย้อมแบบใหม่มึงลองจับคือผ้าเดนิมปกติมันจะแข็งใช่ปะแต่อันนี้คือ
แน่ เออเออว่ะ
เอ้ย
นุ่มใส่สบายไม่ร้อนไม่หนา
เออจริง
โอเค
แล้วดีไซน์เนี่ยเป็นการพิมพ์ลายแบบเต็มตัวด้วยจะให้ดูนี่เป็นชุดเป็นกระโปรงกระโปรงอย่างเงี้ย
เต็มตัวจริงอะไรจริงอ่ะโชว์ เออ
เอ อ
ของเธอเป็นเดนิมของฉันก็เป็นเดนิมเหมือนกันจ้าเป็นลายงานเลี้ยงเหมือนกับลุคที่หนึ่งลุคนี้มาพร้อมกับอาจ้าจ้า
หรอ มัวเออน่ารักจริงด้วยเนาะแก
หมวก
แต่ว่านี่มันเป็นคนชอบงานเลี้ยงเนาะเป็นทางของเขา
เออ
เออ
จริงๆ
ใช่ของ
อ่ะ
แต่ของดิฉันเรียกว่า
กูคืออะไรคะ
cotton poplin มันจะหนากว่าหน่อย แต่ถ้าจับก็ยังจะรู้สึกว่าเบาบางเหมือนเดิมแล้วลายรั้วทั้งหมดเนี่ยเป็นลายรั้วที่วาดด้วยมือนะมึง
เออก็คือ
อ๋อ
เออ
มึงจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีแบบ
เออ มันไม่ได้เป๊ะ
เอ้ยมัน
ความไม่พอใช่
ขนาดนั้น
ความไม่เป็นนี่แหละที่เป็นเสน่ห์
อืม
ถูกต้องถูก
เออ
มันคือศิลปะ
ต้อง
เออ
โอ
อ่ะโอ
เออ
เค
เค เอาเป็นว่าเราไปเจอลุคสามกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่
นี
ลุคที่สามค่
่
ก็เลยต้องรู้ทั้งสามคนแล้วจ้า
ะ นั่นแหละ ลุคนี้คือสีสันสดใสมาก
จริงค่ะ
มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงคะ
ของตี้นะคะเป็นกระโปรงทรงเอแบบก้อยเลย
นี่
คือคือทั้งปกตรงนี้นะคะแล้วก็ความยาวของชุดก็เหมือนคอลเลคชันแรกเลยแต่ว่าเป็นแบบดีไซน์ลายใหม่
สีน่ารักมากเออ
เออสีสดใสมาก ฉันชอบมากเลยเธอ
แล้วลายของเธอคือลายยังไง
จริง
ลายของฉันชื่อว่าลายกระจายความสุข
นี
เออ่ ซึ่งลายนี้เนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมาจากผสมผสานความธรรมชาติกับชีวิตคนเมืองเข้าด้วยกันแสดงถึงการเฉลิมฉลองด้วยเค้กและการตกแต่งสดใส
อืม
อ๋อ
อ้า
จริงจริงจริง
สีมันก็เลยแบบสดใสมากจร
สดใสขนาดนี้เป็น candy
สีน่ารักิเวอร์
งๆนี่
อ่ะแล้วของพวกมึงยังไงของพวกมึงยังไง
ของฉันเนี่ยเป็นเดรสทรงหลวมจากผ้าเจอร์ซี่ลายรั้วจะใส่แบบ
มึง
casual คือปล่อยอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่เข็มขัด
อ่า
เป็น formal หาเข็มขัดมาใส่สักหนึ่งเส้น
อ่ะมันก็จะดูเป็นอีกลุคหนึ่ง
ถูกต้องแต่ว่าไม่หมดแค่นั้นเพราะมันมาพร้อมกับ
รองเท้า
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากดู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 
น่ารักน่ารักอุ้ยน่ารักนะรองเท้าน่ารักอ่ะ
น่ารักมากเธอใส่อย่างเงี้ยเข้าชุดแล้วก็แบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
นี่รองเท้ารายงานเลี้ยงอีดีมชอบรายงานเลี้ยงจริงต้องมีงานเลี้ยงตลอด
อ่าใช่อันนี้ก็เป็นรายงานเลี้ยงถูกต้อง
พูดถึงลายงานเลี้ยง
ทำไมคะ
ลายนี้มาอยู่บนตัวดิฉันแล้วค่ะ
เป็นยังไงเหมาะนะของ
เออ
นี่เป็นการเข้าชุดกันคือสีสันสดใสมากคือ
คุณนะ
ชุดเสื้อกับกางเกงคือเป็นลายเดียวกันเลย
ใช
อืม
และลายอย่างที่บอ่กคือลายงานเลี้ยง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือ
คืออะไรคะ
บริเวณนี้นะคะเขามีผูกเอว แล้วก็เป็นโบขอโชว์นิดนึงได้ไหมผูกเป็น
อะโ
เธอสีน่ารัก
โบอย่างนี
ม
้
ด้วย
อามู
แล้วใส่
เออ
อามิ
แบบใส่สบายมากผ้านุ่มมากใส่สบาย
เออแต่เป็นผ้าผ้าใส่สบายจริง
จริงจริง
นั่นแหละค่ะ ความเข้าชุดงานเลี้ยงก็มาอยู่บนตัวฉันแล้ว
จ้ะฉันก็เป็นงานเลี้ยงเหมือนกันตกแต่งด้วยเค้กตื่น
อ่ะ
นี่ไงงานเลี้ยง
ลอย เอองานเลี้ยงก็ได้เออแล้วแต่มึงเออ
แล้วแต่มึงตอนนี้คือครบสามลุคแล้ว
เออ ใช
อ่า
ให้มาเลือกกันหน่อยว่า
่
เฮ้ย ในสามลุคที่ตัวเองเลือกกันมา ชอบกันมาเนี่ยชอบเนี่ย
ที่ใส่เออ ชอบอันไหนสุด
ชอบลุค
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ลุคแรกทุกอย่างดูแบบน่ารัก
ฟ้าขาวส้มอะไรอย่างงี้กูชอบลายอันแรกกูชอบอันแรกเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมเขามีกระเป๋ามึงกูเป็นคนของเยอะเข้าใจปะมันแบบใส่กระเป๋าได้แล้วของเต็มมากแล้วชุดจำสูทมันคือเข้ากับกูกางเกงทำแม่
อ๋อ
จริงๆจะชอบทุกลุคแต่ฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยพิเศษ ฉันชอบอะไรที่สบายไง
อ๋อ
เออ
อันนี้
เออใส่
อันนี้มันใส่สบ
มันมีความรู้สึก
ง่าย
ายใช
ใส่สบาย แล้วพอมีความเข้าชุดรู้สึกว่ามันน่ารัก
่
มันจำเอวมันสามารถแบบว่าใส่แบบได้หลาย
ถูก
ๆ โอกาสมันน่ารักอะ
ยังไงยังไงถ้าอยากซื้อบ้างทำยังไงเนี่ย
ช่องทางในการซื้อสำหรับทุก ๆ เซตที่เห็นไปนะคะ Uniqlo ค่ะ คือไปที่ Uniqlo ได้เลยหรือ
หน้าร้านเลย
เออ
ไปที่ online store
ใช
อ่ะ online store
่
หรือมี
ก็ได้
Uniqlo application ด้วย
อ๋อก็ได้ซึ่งวางขายแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภ
ตึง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 
พฤษภาคมนะคะ
า
ย้ำอีกที ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมคือสามารถเดินไปที่ช็อปได้เลย
ใช่ซึ่งทั้งหมดที่เราเอามาวันนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ถูกต้อง
ใช
ถ้าใครอยากจะเห็นดีไซน์อื่นรูปแบบอื่นก็คือสามารถไปดูได้ที่
่
Uniqlo นะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งทุกคนสามารถไป
ใช่ค่ะ
mix and match ได้เองเลย
อืม
อืม
มันมีอีกหลายแบบใช่แต่อันนี้คือสไตล์ของเราไงเออเขาจะไป
ตามสไตล์ของเรา อ่าถูก
เออ
สไตล์ของเขาก็ได้หลายแบบมากค่ะทุกคน
ขอให้ทุกคนนะคะสนุกสนานกับการแต่งตัวสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย